สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ มาทานกับข้าวพื้นบ้านนะคะ กับข้าวมีปลาสร้อย ปลาสร้อยจากบ่อของเราเองโดยเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ อันนี้คือปลาสร้อยนะคะ ปลาในบ่อของเราที่เราเลี้ยงไว้ในกระชังนะคะ เราก็มาทำเป็นอาหารได้นะคะ คือปลาสร้อยทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ จากนั้นก็มีอะไรต่อไปห่อหมกนะคะห่อหมกปลาช่อนจากบ่อของเราเช่นเดียวกันนะคะ ในยุคเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ อันนี้ก็คือห่อหมกนะคะ นี่นะคะ ห่อหมกรสชาติกลมกล่อมอร่อยอร่อยนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆนะคะ วันนี้มาทานห่อหมกกับครูชุนะคะ นี่นะคะห่อหมกปลาช่อนค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ ตามด้วย ปลาสร้อย ต้องทานด้วยมือค่ะ จะช้อนไม่ได้เหมือนก้าง นะ อร่อยอร่อยเลยนะคะเพื่อนๆคะ ทานกับห่อหมกปลาช่อน รสชาติอร่อยเลยนะคะเนื้อปลาช่อนจากบ่อนะคะ อาหารพื้นบ้านของเรานะคะ เพื่อนนะคะ ห่อหมกนี่ก็ ปลาช่อนนะคะ นี่ค่ะเพื่อนเดี๋ยวให้ดูเลยนะคะ นี่นะคะ ปลาช่อนห่อหมกปลาช่อนนะคะ ผักนะคะ กับข้าวนะคะ เมนูวันนี้ห่อหมกปลาช่อนแล้วก็ทอดปลาสร้อยนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ ทานกับข้าวสวย ตามด้วยปลา ปลาต้องทานด้วยมือนะคะใช้ช้อนไม่ได้นะคะ มีไข่ด้วย มีไข่ด้วยเพื่อนๆไข่ปลา ไข่ปลาสร้อย อร่อยมากๆเลยค่ะ คำใหญ่ๆเลย อร่อยอร่อย ถ้าเราทาน เสร็จแล้วใช่ไหมเพื่อนๆนะคะห่อหมก ปลาสร้อยแล้ว เราก็ยังมีขนมอีกนะคะ ขนมหวานนะคะ อันนี้ค่ะ บดฟักทอง ฟักทองมาจากไหนคะ ฟักทองจากธรรมชาติต้นของเราเองเลยนะคะ ถ้าไม่เชื่อเราจะพิสูจน์ให้ดูก็ได้นะคะ ฟักทองจากต้นของเราเองเลยนะคะ นี่ไงคะเพื่อนๆนี่ค่ะฟักทองเป็นธรรมชาติเลยนะคะ ของเราเองทั้งหมดเลยนะคะ นี่นะคะทุกอย่างเลยนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจให้กับครูชุติมาพรชาแนลด้วย แล้วก็คลิปต่อไปครูชุจะพาไปทานที่ไหนนะคะเพื่อนๆนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย